สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์โต้ง พาท่านผู้ชมมาร่วมสร้างบารมีครั้งยิ่งใหญ่ เพราะช่วงในเทศกาลโควิดต้องมีแมสปิดปากนะครับเปิดหน้าเปิดตาเห็นว่ารู้เป็นอาจารย์โต้งนะฮะ วันนี้อาจารย์พาพวกเรามาสร้างบารมียิ่งใหญ่ณวัด โคก เขมานะครับ ช่วงเช้าตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ยที่วัดจะมีพิธีสงฆ์ จะมีการอุปสมบทหมู่นาคมีการบวชพระที่พระอุโบสถตอนเช้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอน 9:30 น.ตั้งแต่ 9:30 น.จนถึงเที่ยงนี่ก็จะมีการ เทปูนหล่อพระ และพระพุทธปฏิมากรหน้าตัก9 นิ้วที่ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นนี่ก็คือ พระที่เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยแล้วก็คนมาร่วมงานบุญเนี่ย ถวายปัจจัย299 บาท เพื่อเขียนชื่อใต้ฐานหรือรอบๆองค์พระ เอาไปบรรจุในองค์พระประธานนะครับลองดู บรรจุในองค์พระประธานณวัดโคกเขมาเป็นอานิสงส์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวไว้ว่าการสร้าง พระพุทธปฏิมากรเนี่ย ตั้งแต่5 นิ้วขึ้นไปเนี่ยเป็นพุทธานุสติ เป็นธรรมานุสติเป็นสังฆานุสติ เป็นมหาเตชะวันโต มีฤทธิ์มีเดช มีฤทธิ์มีเดชผู้ที่สร้างพระปฏิมากรถวายในองค์พระปฏิมากรเนี่ยจะมีฤทธิ์มีเดชมีบารมี
ได้องค์ละ5 กัป
ได้องค์ละ5 กัป เพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อปูนหน้าตักแค่9 นิ้ว ได้
ไม่ตกนรกได้ไหมคะอาจารย์
เป็นอบายภูมิได้5 กัปชั่วคราวได้5 กัป พ้นจาก5 กัปก็ไม่มีหลักประกันแล้วแต่ถ้า5 กัปเนี่ยเป็นหลักประกันป้องกันให้เธอ ไม่ตกนรกได้เพราะฉะนั้น ช่วงที่5 กัปที่เธอไม่ต้องตกนรกเนี่ยเธอพยายามสร้างบุญกุศล เร่งบารมีให้เข้านิพพานให้ไวที่สุด ให้อธิษฐานอย่างนี้ว่า ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญบารมีมา ในภพชาติมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้กายมนุษย์ มีธาตุขันธ์อันบริสุทธิ์ ด้วยในส่งครั้งนี้ขอให้เป็นมหาเตชะวันโต เมื่อจิตสุดท้าย ดับ ล่องลอยจาก ธาตุขันธ์อันกายหยาบนี้ของข้าพเจ้าหมดจดแล้ว ขอให้กายทิพย์และดวงจิตข้าพเจ้าเนี่ย สว่างไสว มีฉัพพรรังสี สว่างไปทั่วอาณาจักรวาล สาดแสงยิ่งกว่าพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน ผู้ใดได้เห็น เทวดาทวยเทพรูปพรหมที่เห็นให้เกิดความศรัทธาประสาทะ มีความนอบน้อม สาธุการ ทั่ว ทุกภพภูมิในสวรรค์แต่ละชั้นถึงพรหมโลก ข้อที่สอง ขอให้ข้าพเจ้า มีญาณทัศนะและท่านผู้ชมที่ดูด้วย ขอให้ข้าพเจ้ามีญาณทัศนะที่มาร่วมสร้างพระณวัดโคกเขมาในวันนี้ มีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้ยิ่ง กว่ามนุษย์ กว่าสัตว์ทั้งหลาย ว่องไว แข็งแรง เหมือนเกลียวคลื่นในมหาสมุทร มีจิตโลดโผนโจรทะยาน สวัสดเฉวียนไปในอากาศประดุจลมพัดไปในอากาศฉันใดฉันนั้น ไม่มีใครมาเทียบเทียมข้าพเจ้าได้ ข้อที่สาม ให้มี อายุขัยยืนนาน เพื่อจะสร้างบารมีในภพชาตินี้ เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติทั้งระลึกได้ระลึกไม่ได้ ขอให้โมทนากับข้าพเจ้า ว่าข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมทุกกรณีไม่มีการอาฆาตมาตร้าย โรคภัยไข้เจ็บในขันธ์ห้าข้าพเจ้าที่เกิด ทำให้ทุกข์ทรมานในชาติปัจจุบัน ทุกโรคทุกเหตุทุกผล ขอให้โมทนาได้รับผลบุญในครั้งนี้ ข้อสุดท้ายเป็นไปเพื่อญาณทัศนะปัญญารู้ยิ่ง มีความหายข้าพเจ้าเฉลียวฉลาดเห็นมรรคผล ฉลาดกว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุนี้ มีดวงตาเห็นธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมใดที่ปรากฏได้เห็นในดวงจิตอันผ่องใสแล้วขอให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสได้รู้ได้เห็น ได้เข้าถึง ในชาติปัจจุบัน ความปรารถนาทั้งปวง ในชาตินี้ จงเป็นไปเพื่อ พระนิพพาน ในชาติปัจจุบัน เกิด ถ้ากายทิพย์ต้องไปเกิดขอให้เกิดในแดนพระนิพพาน นิพพานังปัจจโยโหตุ แต่ถ้ายังบารมียังไม่ถึงยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เกิดกี่ชาติเกิดกี่ภพก็จงประสบแต่ความ ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเงินไหลมาทองไหลนอง เกิดบนกองเงินกองทอง มั่งมีสีสุขเงินท่วมล้น ไปไหนก็มีเงินท่วมล้นงอกเงยไม่มีประมาณเพื่อ สร้างบารมีในภพชาตินี้ ได้มีปัจจัยในเดินทางไปสร้างบารมีบริวารมากมายไก่กอง ได้มี เพื่อนสาธรรมมีญาติธรรม ในการเดินทางไปร่วมทำบุญในภพชาตินี้ทุกๆชาติ มีปัจจัยท่วมท้นในการสร้างบารมี ความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าปรารถนา ท่านผู้ชมที่รับชมและดูแลที่ดู YouTube ในชุดนี้ ขอแค่กล่าวคำว่าโมทนาสาธุกับข้าพเจ้าเพียง3 ครั้งเท่านั้น ความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นไปเพื่อที่ท่านปรารถนา ขอให้บุญกุศลที่ท่านโมทนาสาธุกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง ย้อนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันทวี อันไม่มีประมาณด้วยเถิด ขอโมทนากับท่านผู้ชมที่โมทนาได้ดูชม YouTube ได้ดูการทำบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดนะครับสาธุกับทุกท่านนะครับที่รับชมสาธุสาธุครับ
อาจารย์โมทนายังไงคะให้ได้
เอาลงเทใส่ถังเลย
ครับด้วยบุญกุศลแตะโต๊ะนะว้ยเอาเปล่า แตะโต๊ะแตะโต๊ะเพราะได้ทั้งทุกองค์อ่ะ ด้วยบุญกุศลวันนี้ที่มาร่วมทำบุญสร้างพระ ดูนะครับท่านผู้ชม พระปฏิมากรที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ และประชาชนที่มาร่วมสร้างไว้ทุกองค์ ที่ได้เขียนจารึกอักขระบนตัวองค์พระปฏิมากรบนโต๊ะณวัดโคกคาโคกเขมาในวันนี้ทุกองค์ ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่าสาธุสาธุ3 ครั้ง สาธุขอมีส่วนในบุญนั้นทุกๆบุญบุญอันใดที่บังเกิดณวัดโคกเขมาในวันนี้ตั้งงานบวช งานหล่อพระงานเทปูน เพื่อสร้างพระเพื่อบรรจุพระทุกๆอย่าง ก็มีส่วนในบุญนั้น ทุกๆบุญขอให้ข้าพเจ้ามีส่วน มีจิตตั้งมั่นได้บุญกุศล กลับมาหาข้าพเจ้าร้อยเท่าพันทวีอันไม่มีประมาณด้วยเถิดสาธุ นะ ดีไหมดีไหม ข้าพเจ้าสั้นลง ขอมีพระนิพพานเป็นแดนเกิด ขอได้มาคิดบุญนี้แด่คุณพ่อคุณแม่คุณมาคุณแม่คุณพ่อคุณเจ้ากรรมนายเวร โรคภัยไข้เจ็บโพธิ ปัญญาต่างๆที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรขอได้โมทนาผลบุญในครั้งนี้ความปรารถนาทั้งปวงขอสำเร็จ เมื่อจุดสุดท้ายล่องลอยไปในภพภูมิใด ขอให้มีแสงสว่างสาดแสงไปทั่วอาณาจักรวาลไปที่เส้นทางของเทพ สว่างเป็นมีจำกัดกว่าแสงอาทิตย์หลายร้อยล้านเท่าเป็นการแสดงบุญบารมีของพระพุทธเจ้าของกายทิพย์ ขอให้มีแสงมีปัญญาประดุจลมพัดในอากาศเหมือนพระสารีบุตร พระนิพพานเป็นแดนเกิดในภพชาติของสัมปรายภพของข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
โชคดีที่อาจทำ ดีเปล่า
อืม หนูเรียนแบบอาจารย์ เราสีไหนเขียว
สีเขียวก็ได้
อันนี้สีเขียว
อะไรมันพระอินทร์ป่ะ
ฮะ
อ๋อองค์นี้ทำบุญองค์นี้แล้วก็จะไปบรรจุไว้ใต้
ใช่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 
บอกกำหนด อาภาปาตา อาตังสุมังคลังสุปา ตัง สุขโนสุมโหตาจตุยิ ธรรมจาริสุปตาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะทินังปะทะทินังมโนกรรมังปะนิเตเตปะทะทินังปะทะทินัง ปัตวะ